สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านนี้มีเรื่องเล่า แอดมินจะมาเล่าเรื่องผีๆในมหาวิทยาลัยให้ฟังกันต่อเลยนะคะ จากคลิปที่แล้ว เราจะเปิดเริ่มบันทึกความหลอนของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาก่อนเลยค่ะ สถาบันแห่งนี้เคยเป็นวังเก่าของพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ พระอัครมเหสีพระองค์แรกของรัชกาลที่ 5 เด็กนักศึกษาที่นี่จึงเรียกตัวเองว่าลูกพระนาง และด้วยความเป็นสถานที่เก่าแก่ มีประวัติความเป็นมาอันเนิ่นนาน จึงไม่น่าแปลกที่จะมีเรื่องราวชวนให้ขนหัวลุก เรื่องหนึ่งที่ฟังทีไรต้องขนหัวลุกทุกทีก็คือ ใต้ดินตึกศิลปกรรม ว่ากันว่าที่ชั้นจีตึกศิลปกรรม หรือว่าชั้นใต้ดินนั้น ในสมัยที่ยังเป็นวัง ที่ตรงนี้คือคุกเก่าเอาไว้ขังนักโทษ และในตอนกลางคืน ยามที่นี่ก็มักจะได้ยินเสียงลากโซ่ตรวนอยู่ตลอดเวลา เสียงนั้นน่าจะเป็นโซ่ตรวนที่ใช้ล่ามขานักโทษ นักศึกษาที่เคยมาทำงานที่นี่ตอนดึกๆ ก็เคยพบเจอกับพระนางสุนันทามาแล้ว ทุกวันนี้ไม่มียามคนไหนกล้ามาเฝ้าที่ชั้นใต้ดินของตึกนี้อีกเลย เรื่องราวชวนสยองของตึกศิลปกรรมยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เพราะว่าบริเวณชั้น 4 ของตึกเป็นชั้นของศิลปะการแสดง ประกอบไปด้วยนาฏศิลป์ไทย การละครไทย และก็ครูฮอน ครูฮอนคือศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ เรียนเอกนาฏศิลป์ ด้วยความรักและผูกพันกับสถาบัน ครูฮอนจึงกลับมาเป็นอาจารย์สอนที่นี่ และครูฮอนก็ได้เสียชีวิตไปด้วยโรคปอดติดเชื้อ หลังจากนั้นก็มีเรื่องเล่าต่อกันมาว่า วันหนึ่งเมื่อราว4 ทุ่ม ยามสองคนได้ขึ้นลิฟต์มาที่ชั้น 4 เพื่อตรวจดูความเรียบร้อย เมื่อลิฟต์ชั้น 4 เปิดออก ยามทั้งสองก็ได้เห็นเงาคนยืนลางๆ อยู่ที่สุดฝั่งทางเดินอีกฝั่ง จากนั้นก็ได้ตะโกนไปว่า ทำไมยังไม่กลับบ้าน ตึกปิดแล้ว อีกฝ่ายไม่ตอบอะไร ยามจึงได้เดินเข้าไปหา พอใกล้จะถึงก็ได้ส่องไฟฉายเข้าใส่ พบเป็นผู้ชายยืนอยู่ปกติ แต่ภาพที่เขาเห็นนั้นทำให้ตกใจแทบสิ้นสติ เพราะชายผู้นั้นไม่มีขา และที่น่าสะพรึงเข้าไปอีกก็คือ จู่ๆชายแปลกหน้าก็ยกมือขึ้นร่ายรำ ทำเอายามทั้งสองตกใจวิ่งหนีแทบไม่ทัน ซึ่งก็มีการสันนิษฐานกันว่า วิญญาณชายฟ้อนรำที่เห็นนั้น น่าจะเป็นครูฮอนที่กลับมาเยี่ยมเยียนสถาบันของตนนั่นเอง 2. เป็นบันทึกหลอนของมอ.หาดใหญ่ เรื่องราวของมหาวิทยาลัยแห่งนี้น่าสนใจทีเดียว เพราะมอ.หาดใหญ่ไม่เพียงแต่เป็นมหาวิทยาลัยเท่านั้น แต่ยังเป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัดที่ใหญ่ที่สุดของภาคใต้อีกด้วย ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นโรงพยาบาล ก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าจะมีเรื่องชวนขนหัวลุกขนาดไหน โดยเฉพาะเรื่องเล่าด้ายแดงที่ตึก MNL เป็นตึกสำหรับวิชากายภาคศาสตร์ หรือพูดง่ายๆก็คือ เป็นตึกที่ใช้เก็บรักษาร่างของอาจารย์ใหญ่นั่นเอง ได้มีนักศึกษาปีหนึ่งมาเรียนที่ตึกแห่งนี้เป็นวันแรก จึงไปถามยามว่าลิฟต์อยู่ทางไหน ยามคนนั้นก็บอกทางไปตามปกติ ก่อนจากกันนั้นนักศึกษาก็ได้สังเกตเห็นว่า ที่ข้อมือของยามคนดังกล่าว มีด้ายสีแดงผูกอยู่ หลังจากเรียนเสร็จน้องนักศึกษาก็ไม่เคยเจอยามคนนั้นอีกเลย และถึงกับต้องช็อกเมื่อรู้ว่าตึก MNL ไม่เคยมียามประจำการอยู่เลย และด้ายที่ใช้ผูกที่ข้อมือ แท้จริงแล้วคือด้ายที่ใช้ผูกข้อมืออาจารย์ใหญ่ อีกหนึ่งเรื่องผีที่น่ากลัวไม่ต่างกันก็คือ เรื่องเล่าตำนานตึกฟักทอง ตึกนี้เป็นภาคเคมีของคณะวิทยาศาสตร์ ที่นี่จะมีตึกที่เป็นสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัย นั่นก็คือตึกฟักทอง เพราะมีลักษณะเหมือนฟักทองนั่นเอง เรื่องเล่านี้มีความน่าสนใจ เพราะเป็นความเชื่อของเด็กนักเรียนทั้งหลายว่า ถ้าพากันมาเดินนับกลีบที่ตึกแห่งนี้จะเอ็นไม่ติด ส่วนถ้าเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัย มาเดินนับก็จะเรียนไม่จบเช่นกัน และยังมีห้องเรียนใต้ตึกฟักทอง ที่จะมีม่านสีน้ำเงินหมด แต่มีเพียงห้องเดียวเท่านั้นที่มีม่านเป็นสีดำ ว่ากันว่าเคยมีอาจารย์ท่านหนึ่ง เสียชีวิตลงที่ห้องนี้ ทางคณะจึงไว้อาลัยท่านด้วยการเปลี่ยนม่านเป็นสีดำ จึงทำให้บรรยากาศในห้องชวนขนลุกไปโดยปริยาย 3. เป็นบันทึกหลอนของมหาวิทยาลัยกรุงเทพ หากใครไม่เคยฟังเรื่องศาลหอแกรน ก็มาฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ เพราะนี่คือเรื่องเฮี้ยนที่ดังสุดๆประจำมหาวิทยาลัยกรุงเทพกันเลยทีเดียว ศาลที่ว่านี้ตั้งอยู่ตรงข้ามกับมหาวิทยาลัย ส่วนสาเหตุที่เรียกว่าศาลหอแกรน เพราะตั้งอยู่หน้าหอแกรนคอนโด ซึ่งมีกิตติศัพท์ความน่ากลัวนั้นมากมาย เพราะมีทั้งผีอิสลาม ผีผู้ชายร่างสูงใหญ่ตาแดง และที่นี่เคยเกิดเหตุการณ์โดดตึกและยิงกันตายมาแล้ว ซึ่งที่น่าสนใจก็คือศาลแห่งนี้จะเห็นเฉพาะเด็กปีหนึ่งที่เข้ามาใหม่ และไม่เคยได้ยิน หรือรู้เรื่องเกี่ยวกับศาลแห่งนี้มาก่อน ศาลแห่งนี้มีการหลอกหลอนที่ไม่ธรรมดา เพราะเด็กปีหนึ่งแต่ละคนจะเห็นศาลลักษณะแตกต่างกัน บ้างก็ว่าเห็นเป็นศาลไม้เก่าๆ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเห็นเป็นศาลปูนสีขาวใหญ่โต ซึ่งคนที่เห็นจะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า พอเดินผ่านอีกครั้งก็ไม่เห็นศาลนั้นอีกแล้ว เรื่องสยองนี้ถือเป็นเรื่องโด่งดัง และสร้างความสะพรึงกลัวให้กับนักศึกษาม.กรุงเทพไปตามๆกัน 4. มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา สถานที่เกิดเหตุคือชั้น 15 ตึกคณะนิเทศศาสตร์ เมื่อ10 กว่าปีก่อนมีนักศึกษาหญิงถูกข่มขืนและถูกฆ่าตายที่ชั้น 15 ตึกคณะนิเทศศาสตร์ ทำให้ปัจจุบันนี้ไม่มีใครกล้าขึ้นไปชั้นนั้นคนเดียวในช่วงเย็น เพราะวันดีคืนดีอาจได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ หรือบางครั้งเข้าห้องน้ำแล้ว มองออกไปที่กระจก ก็จะเห็นผู้หญิงผมยาวยืนก้มหน้าอยู่ แต่พอเปิดประตูออกก็ไม่พบใคร 5. มหาวิทยาลัยขอนแก่น สถานที่เกิดเหตุเป็นบริเวณป่ารกข้างหอเก้าหลัง เป็นจุดที่ไม่มีใครผ่าน มีเรื่องเล่าว่า เคยมีผู้หญิงถูกข่มขืนจนตายบริเวณนี้มาก่อน ทำให้บางคืนหากมีใครขับรถผ่านมา จู่ๆรถก็จะกระตุกแล้วก็หยุดไปเลย เหมือนมีใครมาดึงรถเอาไว้อยู่ข้างหลัง และเมื่อหันไปดูจะเห็นผู้หญิงหน้าขาวๆซีดๆกำลังดึงรถเอาไว้ 6. มหาวิทยาลัยนเรศวร สถานที่เกิดเหตุคือคณะวิทยาศาสตร์ คำบอกเล่าของอาจารย์คณะวิทย์ หลังจากที่มียามถูกแทงตาย เพราะว่าทะเลาะกัน ก็มีการจับภาพวิญญาณไว้ได้ในกล้องวงจรปิดของคณะ โดยที่ยามคนนี้ยังแวะไปเยี่ยมเยียนนิสิตบางส่วนที่ชอบอยู่ดึกๆในตึกอีกด้วย ยังมีอีกเรื่องเล่า รุ่นต่อรุ่น เล่ากันว่า ในวันบวงสรวงรับน้องใหม่ในปีหนึ่ง มีน้องที่คณะพยาบาลเป็นลม เพราะว่าเห็นกองทัพพระนเรศวร เดินทัพลอยมาจากบนฟ้า 7. มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร สถานที่เกิดเหตุคือศาลาเขียว คณะมนุษยศาสตร์ เอกภาษาอังกฤษ มีศาลาประจำเอกคือศาลาเขียว ศาลานี้มีตำนานเล่าขานถึงที่มาของแผ่นป้ายที่ติดอยู่ในศาลานั้น ว่าทำมาจากต้นตะเคียน วันดีคืนดีจะมีผู้หญิงผมยาวๆ มานั่งอยู่คนเดียวภายในศาลา 8. มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี สถานที่เกิดเหตุคือลานจอดรถยนต์เก่าและป่าละเมาะ ลานจอดรถยนต์ข้างศูนย์บรรณสาร ว่ากันว่าเป็นแดนประหารเก่า และว่ากันว่ามีพนักงานรักษาความปลอดภัยกะดึกคนหนึ่ง เคยเห็นผีคอขาด เดินลากโซ่ เสียงดังเกรียวกราวไปมา ถ้าดึกๆ ใครขับรถผ่านก็จะขนลุกโดยไม่มีสาเหตุ 9. พยาบาลชุดแดงของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เรื่องพยาบาลในชุดแดงของคณะแพทย์ม.เชียงใหม่ เล่ากันว่า เคยมีนักศึกษาชายคนหนึ่งของคณะแพทย์ ทำงานในตึกของฝั่งสวนดอกจนดึก เมื่อเสร็จจากงานจึงลงลิฟต์มา ระหว่างที่รอเขาได้ยินเสียงเดินมาข้างๆ หันไปมองเห็นเป็นพยาบาลคนหนึ่ง ก็ไม่ได้สงสัยอะไร เพราะพยาบาลกับแพทย์ก็ต้องเจอกันบ่อยอยู่แล้ว ระหว่างรอลิฟต์นักศึกษาคนนี้ก็ได้กลิ่นอะไรแปลกๆ จึงหันไปมองที่พยาบาลก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติ ซ้ำพยาบาลคนนี้ยังยิ้มให้ด้วย สักพักต่อมาเมื่อเข้าไปในลิฟต์ พยาบาลคนนี้ก็ถามว่ามาทำอะไรดึกๆ เขาก็เลยตอบไปว่ามาศึกษาเรื่องการผ่าตัดภายใน เพราะว่าจะสอบแล้ว พยาบาลคนนั้นก็เลยบอกว่า ให้ฉันช่วยนะ นักศึกษาคนนี้ก็เลยงงไปกันใหญ่และเริ่มสังเกตว่าที่คอของพยาบาลสาวเริ่มมีเลือดไหลออกมาเรื่อยๆ เขาตกใจมาก และพยายามที่จะหนีออกมาจากลิฟต์ แต่ดูเหมือนลิฟต์จะค้าง เลือดยังคงไหลนองไปทั่วชุดของนางพยาบาลคนนี้ แล้วเธอก็เริ่มสอนนักศึกษาแพทย์ ตั้งแต่ลำไส้ ปอด สมอง หัวใจ พร้อมทั้งควักส่วนต่างๆเหล่านี้ออกมา รุ่งขึ้น มีคนพบนักศึกษาชายคนนี้นอนอยู่ที่ประตูลิฟต์ ซึ่งเปิดคาอยู่ เอาแต่พร่ำเพ้ออย่างกับคนบ้าว่า พยาบาลชุดแดง พยาบาลชุดแดง เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับเรื่องเล่าของแต่ละมหาวิทยาลัย ถูกผิดประการใด แอดมินต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ เพราะว่าเรื่องเหล่านี้เป็นข้อมูลที่ส่งต่อๆกันมาในโลกอินเทอร์เน็ต หากชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ และพบกันอีกครั้งในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ